สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli in Thailand by เอ ที วี ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขัน Formula 1 ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ขอบคุณมากๆครับ
Has come home to win the Sao Paulo Grand Prix. What a victory for Lewis Hamilton. He's not ready.
เมื่อการแข่งขัน Formula 1 เดินทางมาถึงบราซิเลียนกลางปีทีไร ก็อดที่จะนึกถึงเหตุการณ์ดราม่าที่เคยเกิดขึ้นในสนามแห่งนี้เมื่อ สิบห้า ปีก่อนไม่ได้ แม้เวลาจะผ่านมานานมากแล้วก็ตาม แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่ลืม เพราะมันเป็นดราม่าซ้อนดราม่าจนกลายเป็นคดีฟ้องร้องกันเลยทีเดียว และเหตุการณ์เมื่อ สิบห้า ปีก่อนทำเอาเหตุการณ์ระหว่างแม็กเวอร์สตัปเปนและลูอิส แฮมิลตันในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ดูเบาลงไปเลย ถ้าหากยุคนั้นมีโลกโซเชียล ไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่ง คงต้องจองพื้นที่จอดรถทัวร์เอาไว้ เพื่อต้อนรับแฟนๆ Formula 1 เป็นแน่ ใช่ครับ สิ่งที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้ คือเหตุการณ์แชมป์โลกสมัยแรกของลูอิส แฮมิลตัน ปาดหน้าตัวตึงของฤดูกาล สองพันแปด อย่าง Felipe massa ไปเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น
Needs to do to become the two thousand eight Formula One World Champion, Lewis Hamilton.
ย้อนกลับไปในการแข่งขัน Formula 1 ฤดูกาล สองพันแปด Felipe massa นักแข่งชาวบราซิล สังกัดทีมเฟอร์รารี่ในขณะนั้น เขากลายเป็นนักแข่งดาวรุ่งปลายยุคทองของเฟอร์รารี่ ช่วงระหว่างปี สองพันหก ถึงปี สองพันสิบสี่ ในระยะเวลาที่เขาอยู่กับเฟอร์รารี่ Felipe massa เคยเป็น teammate ของแชมป์โลกมาแล้วหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นมิคาเอล ชูมาเกอร์ คิมมี่ ไรโคเนน และเฟอร์นันโด อลอนโซ แต่กลับมีเพียงเขาคนเดียวที่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับตำแหน่งแชมป์โลกเลยสักครั้ง ดังนั้นจึงพูดได้เลยว่าปี สองพันแปด เป็นปีแห่งความหวังที่เขาได้เข้าใกล้คำว่าแชมป์โลกมากที่สุด โดยฤดูกาลก่อนหน้านั้นในปี สองพันเจ็ด คิมมี่ ไรโคเนน teammate ของเขาได้ย้ายมาขับให้กับเฟอร์รารี่เป็นปีแรก และสามารถคว้าแชมป์โลกได้ในฤดูกาลนั้นเลย สิ่งนี้กระตุ้นให้แมสซ่าตั้งใจกับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ในฤดูกาล สองพันแปด เพื่อหวังจะทำผลงานให้เทียบเท่ากับ teammate แต่ในเวลานั้นก็ดันมีนักแข่งดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างลูอิส แฮมิลตันจากแมคลาเรนที่ร้อนแรงสุดๆ กับการคว้าตำแหน่งรองแชมป์โลกได้ตั้งแต่ปีแรกใน Formula 1 ทำให้แฮมิลตันถูกมองว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Felipe massa ในฤดูกาล สองพันแปด ทันที เริ่มต้นฤดูกาล สองพันแปด กับสนามแรกที่ออสเตรเลีย ลูอิส แฮมิลตันออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสามารถคว้า pole และชนะการแข่งขันได้ในทันที ในขณะที่ Felipe massa ไม่สามารถจบการแข่งขันในสนามเปิดฤดูกาลได้ แถมยังต้อง retire ต่อเนื่องในสนามที่สองที่มาเลเซียกลางปี นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่สำหรับเขา แต่นั่นก็เป็นเพียง สอง จาก สิบแปด สนามที่แมสซ่าไม่จบการแข่งขัน หลังจากนั้นแมสซ่ากวาดโพเดียมมาได้กว่า สิบ ครั้ง และเป็นชัยชนะถึง หก สนาม ส่วนทางด้านของลูอิส แฮมิลตันขึ้นโพเดียมได้ สิบ ครั้งเช่นเดียวกัน และเป็นชัยชนะ ห้า สนาม ทำให้คะแนนของทั้งคู่สูสีกันมาก ผลัดกันขึ้นลงอันดับที่หนึ่งบนตารางคะแนนแชมป์โลก จนถึงการแข่งขันสนามสุดท้ายที่บราซิเลียนกลางปี และที่สนามสุดท้ายนี่แหละครับ สนามที่เป็นเหมือนฝันร้ายของ Felipe messa จริงๆแล้ว ฝันร้ายของ Felipe messa น่าจะมาถึงก่อนหน้านั้นแล้ว ทุกคนจำคดี Crashgate ที่สิงคโปร์กลางปีได้ไหมครับ สนามที่ สิบห้า ของฤดูกาล สองพันแปด เป็นปีแรกที่ประเทศสิงคโปร์ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Formula 1 และเป็นปีแรกที่ Formula 1 แข่งขันกันในรูปแบบ night race ในทุก section ผลการแข่งขันในวันนั้นชัยชนะตกเป็นของเฟอร์นันโด อลอนโซตอนที่เขายังขับให้กับทีมเรโนอยู่ ฟังฟังไปแล้วก็เหมือนจะ happy ดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าเฟอร์รารี่ไม่ได้ happy กับผลการแข่งขันในวันนั้นเลย แถมยังแคลงใจในเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในสนามด้วยซ้ำ และนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ทำให้แมสซ่าเห็นว่า หรือว่าจริงๆแล้วการพลาดตำแหน่งแชมป์โลกของเขาน่าจะเป็นเพราะทีมเรโนในสนามนี้กันแน่ ก่อนการแข่งขันที่สิงคโปร์จะเริ่มต้นขึ้น Felipe messa มีคะแนนสะสมสูสีกับแฮมิลตันเป็นอย่างมาก ในการแข่งขัน Formula 1 ทุกคนน่าจะทราบดีว่าทุกคะแนนนั้นมีความหมาย และแมสซ่าเองก็สามารถคว้าโพลได้ด้วย แต่ทว่าในการแข่งขันเฟอร์รารี่เองก็มีข้อผิดพลาดมากมาย แมสซ่าต้องเสียอันดับเสียเวลาไปกับการดึงท่อเติมน้ำมันทำให้เขาต้องเสียเวลากำจัดมันออกไปนานพอสมควร เหตุนี้ทำให้แมสซ่าที่ต้องการคะแนนกลับไม่มีคะแนนจากสนามนี้เลย ทำดีที่สุดเพียงแค่อันดับที่ สิบสาม เท่านั้น แต่ทางด้านของแฮมิลตันกลับสามารถคว้าโพเดียมอันดับที่ สาม มาได้ โดยในภายหลังที่การแข่งขันจบลงไปแล้ว เนลสัน ปีเก้จูเนียร์อดีตนักแข่งสังกัดเรโนได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์การชนของเขาในวันนั้นว่า ตนได้รับคำสั่งให้ขับชนกำแพงเพื่อเรียก safety car ออกมา โดยตั้งใจว่าจะช่วยพลิกสถานการณ์ของเฟอร์นันโด อลอนโซนักแข่งมือหนึ่งของทีมในเวลานั้นให้กลายเป็นผู้ชนะสิงคโปร์กลางปีเมื่อปี สองพันแปด และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เฟอร์นันโด อลอนโซขึ้นมาเป็นผู้นำได้สำเร็จ เมื่อเนลสัน ปีเก้จูเนียร์ได้ออกมาพูดแบบนี้ จึงทำให้เกิดคดี Crashgate ขึ้น และได้รับความสนใจจากแฟนๆ Formula 1 มาจนถึงทุกวันนี้ โดยความคืบหน้าของคดี Crashgate อันโด่งดังนี้ ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม Felipe massa พร้อมกับทีมกฎหมายของเขา เดินหน้าทวงความชอบธรรมให้กับตัวเอง เขาเชื่อว่าหากไม่เกิดเหตุการณ์ในวันนั้นขึ้น ตำแหน่งแชมป์โลกปี สองพันแปด จะต้องตกเป็นของเขาอย่างแน่นอน นอกจากนั้นเขายังมีการส่งหนังสือโนติสไปยังผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วย ตั้งแต่เรโน อัลพีน เฟอร์รารี่ และ ไอ เอ็น จี สปอนเซอร์หลักของเรโนในตอนนั้น แพท ไซมอน ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของเรโน สตีฟ นิวเซน ผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาของเรโนในตอนนั้น ไปจนถึงฟลาบิโอ เบียโตเร อดีตทีมบอสเรโนที่เป็นจุดศูนย์รวมของเรื่องทั้งหมดด้วย อันที่จริงแล้วเรื่องเหตุการณ์ Crashgate ทางนักแข่งอย่าง Felipe massa ได้เรียกร้องกับทาง เอฟ ไอ เอ มาโดยตลอด แต่ดูเหมือนจะไม่มีความคืบหน้าใดๆ ทาง เอฟ ไอ เอ ไม่เคยตอบสนองต่อเหตุการณ์ในครั้งนั้นอย่างจริงจัง จึงเป็นที่มาให้ต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายในที่สุด หลังจากการแข่งขันที่สิงคโปร์จบลง เหลือการแข่งขันอีกสามสนาม ก่อนจะมาถึงสนามสุดท้ายที่บราซิล ลูอิส แฮมิลตัน มีคะแนนเหนือกว่า Felipe massa อยู่ แปด คะแนน หากจะเป็นแชมป์โลก ลูอิสจะต้องจบการแข่งขันในอันดับ ห้า ขึ้นไปเท่านั้น จึงจะสามารถคว้าแชมป์โลกได้ ในขณะที่แมสซ่าจะต้องเข้าเส้นชัยในอันดับที่หนึ่งเท่านั้น และลุ้นให้แฮมิลตันจบการแข่งขันต่ำกว่าอันดับที่ห้า เขาจึงจะเป็นแชมป์โลกได้ และเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น กับสนามสุดท้ายที่บราซิเลียนกลางปี แมสซ่าทำผลงานได้ตามเป้าหมายแรก คือการคว้าโพลเพื่อออกสตาร์ทในแถวหน้า และมีโอกาสที่จะชิงความได้เปรียบในการบรรลุเป้าหมายใหญ่ และเป็นเป้าหมายเดียวที่เขาต้องการ นั่นก็คือชัยชนะ บรรยากาศของการแข่งขันในวันนั้น แฟนๆบราซิลต่างเข้ามาให้กำลังใจ Felipe massa กันอย่างหนาแน่น เพื่อส่งเสียงเชียร์นักแข่งของพวกเขา โดยแมสซ่าและเฟอร์รารี่ทำทุกอย่างได้ดีมากในการแข่งขัน เขาขึ้นเป็นผู้นำได้ตั้งแต่รอบแรก จนไปถึงรอบสุดท้าย เข้าเส้นชัยในฐานะผู้ชนะได้สำเร็จ ดูเหมือนเรื่องนี้จะจบลงแบบ happy ending ใช่ไหมครับ แมสซ่าเป็นผู้ชนะในกรังปรี อีกทั้งคว้าแชมป์โลกใน home race ของตัวเองได้ ในตอนนั้นหลังผ่านธงตาหมากรุกไปแล้ว เจ้าตัวยังแสดงออกถึงความดีใจแบบสุดๆ ยิ่งคนที่อยู่ใน pit ของแมสซ่าต่างก็ร่วมยินดีกันแบบสุดฤทธิ์ แต่ทว่าการเฉลิมฉลองทั้งหมดต้องหยุดลงหลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที เหตุการณ์ที่ดราม่าที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ Formula 1 ก็เกิดขึ้น ในการแข่งขันสองรอบสุดท้าย แมสซ่ายังคงเป็นผู้นำการแข่งขันและเข้าเส้นชัยได้แบบสบายๆ ส่วนลูอิส แฮมิลตันกำลังเจอกับงานหนักที่เขาต้องไล่แซงทำอันดับขึ้นมาให้อยู่เหนืออันดับที่ห้าให้ได้ภายในสองรอบที่เหลือ และดูเหมือนว่าฟ้าฝนเป็นใจ ในรอบสุดท้าย ฝนที่ตกลงมาทำให้นักแข่งหลายคนควบคุมรถได้ยากขึ้น หนึ่งในนั้นคือตีโมกล็อก แล้วจังหวะช็อกโลกก็เกิดขึ้นใน sector สุดท้าย ตีโมกล็อกที่วิ่งอยู่ในอันดับที่สี่ มีเซบาสเตียนเวทเทลตามหลังมาในอันดับที่ห้า และลูอิส แฮมิลตันในอันดับที่หก จู่ๆรถของทีโมกล็อกความเร็วก็ตกลง ทำให้สองคันที่ตามหลังเขามาแซงหน้าขึ้นไปได้ก่อนจะเข้าเส้นชัย ซึ่งทำให้ลูอิส แฮมิลตันสามารถจบการแข่งขันได้ในอันดับที่ห้าตามเป้าหมาย คว้าสี่คะแนนสำคัญ แซงหน้า Felipe massa บนตารางคะแนนแชมป์โลกด้วยระยะห่างเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น ลูอิส แฮมิลตันคว้าแชมป์โลกสมัยแรกให้กับตัวเองได้สำเร็จ เป็นจุดเริ่มต้นบนเส้นทางความยิ่งใหญ่ของเขาหลังจากนั้นเป็นต้นมา ส่วน Felipe messa ถึงกับหลั่งน้ำตาพร้อมกับโชว์สปิริต ยอมรับในผลการแข่งขัน เดินขึ้นไปรับรางวัลบนโพเดียม ในฐานะผู้ชนะที่บราซิเลียนกลางปีอย่างภาคภูมิใจ จบฤดูกาล สองพันแปด ถึงแม้จะมีคราบน้ำตา เป็นการปิดฉากการต่อสู้ไปได้อย่างสวยงาม และทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ เป็นเรื่องราวที่แฟน Formula 1 คงจะลืมกันไม่ลง ใช่ไหมครับทุกคน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราอยากจะนำมาเล่าต่อให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับเรื่องราวของเราในคลิปนี้นะครับ หากมีจุดไหนที่ผมตกหล่นหรือว่าผิดพลาดทุกคนช่วยกันเสริมเพิ่มเติมในที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนจะจากกันไป หากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยม อย่าลืมนึกถึง Pirelli in Thailand by เอ ที วี ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli in Thailand by เอ ที วี หรือทาง ไลน์ โอ เอ แอท พิริลี่ ดอท ไทยแลนด์ ได้เลยนะครับ และในตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับผู้ที่สนใจกับโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน การรับประกันบาดบวมแตก เคลมฟรี หนึ่ง ปี เมื่อซื้อยางสี่เส้นต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ สามารถลงทะเบียนรับประกันผ่านลิงก์ที่เราปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เช่นเดิมครับก่อนไป อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ หรือใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม สามารถสมัครเข้ามาใน Reflex Family ของเราได้เลยนะครับ และตอนนี้ช่องของเรามีเป้าหมายที่จะไปถึง หนึ่งแสน ซับให้ได้ ฝากทุกคนช่วยแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วเราจะบรรลุเป้าหมายไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ